เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรพี่
เฮ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย สวัสดีครับผมคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon Dern Tang ครับผมวันนี้ผมจะมาทำภารกิจเอ่อตามหาไม่ได้ตามหานะฮะไปสำรวจเหมืองเหมืองร้างนะครับผมโดยที่มีน้องปฏิพัฒน์เป็นคนนำทางนะฮะผม วันนี้ผมก็มากับ น้องวัดหรือวัดเดินป่าเดินเขานะฮะ
สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมก็ จะมาร่วมเดินทางครับ ตามหาเหมืองร้างไปกับพี่หนุ่ม จากช่อง Kon Dern Tang เช่นกันครับผม
เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันนะครับผมว่าเหมืองร้างแห่งนั้น มันเป็นยังไงแต่ที่คร่าวๆที่รู้มาก็มันเป็นเหมืองเหมืองร้างที่เขาเอาไว้ทำหินหินสีใน ในประมาณห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีนะฮะไม่เกินนั้นนะครับผมพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับคุณผู้ชม
ลืมกล้องลืมกล้อง ข้างล่างนี่มันคนไปบ่อยนะ
ตอนนี้เราจะตักน้ำขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าคนนำทางเขาบอกว่าที่เหมืองเนี่ย มันไม่มีน้ำเลยนะครับโดยเฉพาะหน้าแล้งแบบนี้หาน้ำยากมากๆนะครับผม เราจำเป็นต้องแบกแบกน้ำที่เนี่ยเอาน้ำจากที่เนี่ย ด้วยวิธีไหนก็ได้ ขึ้นไปที่ เอ่อเหมือง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไปถึงที่นั่นมันจะมืดหรือเปล่า นะครับผม
รู้เรื่อง
ต่อเลย
พอพอเจเนี่ย
อืมเดี๋ยวเราตอนนี้เราตักน้ำเสร็จอะไรอย่างนี้เราจะเดินทางต่อ
ตอนนี้นะครับเราเดินมา ได้หลายชั่วโมงแล้วนะฮะ ยังไม่ถึงเลย แต่คนนำทางบอกว่าใกล้ถึงแล้วล่ะนะครับ ขอนั่งพักสักครู่แล้วค่อยเดินทางต่อนะครับ คุณผู้ชม ร้อน แดดมันไม่ค่อยร้อนแต่มันร้อนอบอ้าวไงไม่รู้แบบ บอกไม่ถูกอะนะครับผม ช่วงนี้ฝนก็ไม่ได้ตกมา สี่ถึงห้า วันแล้วนะครับ ทางที่นี่มัน ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะครับ แต่ เขามันสูงแล้วก็ชันมากนะครับผม ดีที่ผมเนี่ย แล้วก็ เอ่อ น้องวัด น้องเปา น้อง ปฏิวัติไอ้ปฏิพัฒน์ ขออภัยนะครับ ที่ไปตักน้ำมานะครับผม ถ้าเราไปถึงเหมืองเนี่ยถ้าไม่มีน้ำเนี่ย จบนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึง หน้าถ้ำแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็กลิ่นขี้ข้างคาวเนี่ยแรงมากนะครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชม หน้าปากถ้ำเลี่ยมเลยนะฮะ เข้าไปดีไหมเรา
หน้าหม้อ
รู้สึกมันเย็นนะครับผมคุณผู้ชมมันหน้าถ้ำเย็นมากเลยนะครับ
ตอนนี้ก็คนนำทางก็นำลงไปแล้วครับ
เอ้ย ตอนนี้เรา ก็ได้อยู่ในถ้ำแล้วนะครับคุณผู้ชม ปากถ้ำค่อนข้างจะแคบมากเลยนะฮะ หัวมงแล้วมงอีกแล้วผม <laughs> กระหินเนี่ยไม่รู้โนหรือเปล่า ดูนะครับสภาพข้างในก็จะเป็นน้ำนะครับคุณผู้ชม ค่อนข้างจะน่ากลัวมากๆเลยนะครับ เย็นนะครับคุณผู้ชม โอ้
กล้องเนี่ย
อุ้ยคุณผู้ชมข้างข่าวเห็นไหมครับนั่นนะเต็มไปหมดเลยครับโอ้โห What the hell เต็มไปหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมเราจะเดินเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะฮะ ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะฮะ ข้างในถ้ำก็จะเป็นทางแยกนะครับผม ทางแยกเยอะมากนะฮะเดินส่งนี่มีโอกาสหลงได้นะครับคุณผู้ชม หนึ่งทางสองทางสามทาง สี่ทางแยกนะครับผมข้างใน นี่ครับคุณผู้ชมยังมีร่องรอยของการทำเหมืองอยู่เลยนะฮะ
นี่รูปโป่งเนี่ย
ข้างในนั้นดูเหมือนจะเป็นทางที่ทะลุมาจากด้านบนนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า แสงอาทิตย์จะส่องมาได้นะครับ
ที่ข้างข่าวมาเพียบเลยเนอะสอง
ใช่เต็มหมดเลยอ่ะ
นี่ตัวใหญ่
โอ้ยคุณผู้ชมดูหลุมดิ โหขนาดลึกเลยนะครับ ดูดิผมไม่กล้า เชงหน้าไว้ใกล้นะฮะอันตรายผมว่านะ ดูดิ คุณผู้ชมลองสังเกตนะฮะผมเดินมาตรงเนี้ย แล้วดูระหว่างทางกับขอบเนี่ย ถ้าลื่นลงไปเนี่ย ข้างในนู่นนะฮะ นั่นนะฮะลงไปนู่นนะเจ็บแน่ๆนะฮะลงไปก็คือ เจ็บแน่นอนนะฮะ
เพียบแล้วข่าวไป อ๋อนึกถึงตอนจริง
ดูดิคุณผู้ชมนะ มันจะมีบันไดด้วยไม่รู้เขา ทำอะไรนะฮะบันไดเนี่ย ว้าดูลูกตาสว่างนะฮะดูคือถ้าในกล้องเนี่ยอาจจะไม่เห็นชัดนะครับผม
ทางเขาที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรพี่
เฮ้ยค้างคาวก่อหัวครับคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้
อาการเป็นไง
โอ้ การตกใจ ก็ตอนนี้เราสำรวจจนสุดถ้ำแล้วนะฮะแต่ทางแยกอื่นเนี่ยผมไม่กล้าเข้าแล้วนะครับผมกลัวออกมาไม่ถูกนะฮะ ถ้ำบริเวณเนี่ยมันแยกเยอะมากนะฮะ ผมกลัวแบบว่า หาทางออกไม่ได้เนี่ยมันจะเรื่องใหญ่นะครับผม ดังนั้นเราก็จะเดินออกไปกันแล้วนะครับผมไปกันเลยครับ ทางน้องวัดเขาก็เดินตามผมมานะครับผม
เนี่ยน้ำเนี่ยเออเนี่ยคนหนึ่งจะก็บอก
เดี๋ยวเราจะติดตาม น้องวัดหรือช่องวัดเดินป่าเดินเขากันเลยนะครับ
ลึกมากด้านใน ก็คือมีรูแยกค่อนข้างที่จะเยอะมากครับทุกคน ด้านซ้ายด้านขวาถ้าคือใครไม่เคยมาหรือว่าไม่มีคนนำทางเนี่ยเราสามารถที่จะ หลงด้านในนี้ได้เลยนะครับ
โอ้ไม่ได้อะ
หืม ว่า พวกไหนเฉยๆ
โอเคครับผมคุณผู้ชมเรา เดินออกกันไปเลยนะฮะ ไอ้ถ้ำเนี่ยมันลึกแค่ไหน
เออใช้ทางเดินออกจากเรา
ผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่เคยมา ลอง Kon Dern Tang เอ้ยไม่ใช่ Kon Dern Tang คนนำทางเนี่ย เขาก็ มาแต่เขาไม่ได้เข้าไปลึกนะครับผมเขาเดินเข้ามาประมาณเท่าที่ผมเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับผม
ก้มลงมาอีกติดพื้นไว้ติดพื้นตัวตรงตัวตรงเออ
อุ้ย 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 อุ้ย
ตัวตรงตรงไว้ ถ้าไม่ตรงก็ไม่ได้เลย ขอออกคนที่สองนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชม Kon Dern Tang
เดินไปไหน
ยัง มันออกมาจากรู ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ออกมาหมดทั้งสี่คนแล้วนะครับผม ก็ ไม่ไหวอย่างนี้ถ้าจะให้ผมเดินนานกว่านั้นคือ <laughs> น่าจะเป็นลมอยู่แถวนั้นแค่นี้ไมเกรนขึ้นเลยฮะขี้ข้างคาวเหม็นมากนะครับผม อันตรายนะครับอันตรายเดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจกันข้างบนซึ่งอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าน้องปฏิพัฒน์บอกว่าข้างบนเนี่ยมันยังมีถ้ำแต่มันไม่ใช่ถ้ำแบบนี้นะฮะมันเป็นถ้ำที่ดิ่งลงไปอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับไปกันเลยครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นหน้าผานี้เพื่อจะขึ้นไปสำรวจ ถ้ำที่ ข้างบนที่เรายังไปไม่ถึงนะครับผม
ช่อง Kon Dern Tang ไงท้อง
ว้า มันจะลำบากอะไรขนาดนี้ ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงอีกถ้ำนึงแล้วนะฮะ แต่เราไม่สามารถจะเดินลงไปได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นเอ่อเข้าไปนิดนึง แล้วก็เป็นที่ราบเข้าไปนิดนึงแล้วก็ดิ่งลงไปแล้วนะฮะ ลงไปเนี่ยเราอาจจะมีสิทธิ์ที่จะขาหักได้นะฮะ อันตรายนะครับผม
เดินไปตรงเราไปอ่าไปตรงนี้
ตอนนี้เราก็สำรวจถ้ำทุกที่แล้วนะฮะ แต่เราไม่สามารถสำรวจในถ้ำให้ได้ทุกทุกรายละเอียดนะฮะ เพราะว่าแยกมันเยอะมากนะครับผม แล้วก็ผมไม่กล้าเข้า บอกตรงผมกลัวงู กลัวสัตว์เลื้อยคลานนะฮะ ก็สถานที่แถวๆเนี้ยผมก็ได้เดินสำรวจแล้วฮะ ว่ามันจะเป็นพวกหิน พวกหน้าผา ทั้งนั้นเลยนะฮะ เราก็เลยไม่สามารถที่จะตั้งแคมป์ได้นะครับผมดังนั้นผมก็จะพาน้องวัด น้องเปาแล้วก็คนนำทางของผมเนี่ย กลับไปพัก จริงๆแล้วผมไม่ได้นำหรอกนะ น้องปฏิพัฒน์เขาจะนำไปหาที่พักนะครับผม ไปกันเลยครับ
เราจะไปเอา
ครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเขื่อนห้วยอานะแล้วนะฮะ เดินมาทั้งหมดก็รวมๆกันน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีใกล้มืดแล้วนะฮะ ดังนั้นเราก็ต้องรีบนะครับ รีบก่อนที่แสงมันจะหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการกางเต็นท์ทำที่พัก ก่อไฟทำอาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับผม
ดีนะตกไม่นานถ้าตกนานไม่ไป
ครับผมคุณผู้ชมเรามาถึงเราก็เจอแคมป์เก่าของของคนตกปลาคาดว่าน่าจะเป็นคนตกปลานะครับผม แล้วก็กองฟืนดีเหมือนกันฮะ เราจะได้ประหยัดเวลาในการหาฟืน
เฮ้ยส่องทำไมวะ ใช่ภาษาจีนเขาเยอะภาษาอะ
ครับผมตอนนี้ผมก็จะให้น้องวัดหรือวัดเดินป่าเดินเขานะฮะ
ครับผม
ทำกับข้าวให้ผมกินนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่เจอวันนี้ผมให้แขกมาเยี่ยมผมทำกับข้าวให้ผมแต่ถ้าวันไหนที่ผมไปเยี่ยมก็ต้องผมก็ต้องทำข้าวให้เขากินนะฮะ
ทำไปด้วย
วันนี้อาหารของเราก็รีบด่วนหน่อยนะครับผมเพราะมาถึงเนี่ยมันมืดแล้วนะครับผม
ใช่
ก็จะมีแค่ไข่ ใส่มาม่าอาจจะใส่มาม่านะแต่ก็ต้องดูนะดูกันต่อไปนะครับผมว่าเมนูมันจะออกมายังไงเพราะเรารีบมากนะครับผมตอนนี้ ไข่น้ำครับผมคุณผู้ชม อ๋อเมนูไข่น้ำแต่รสชาติอาจจะไม่เหมือนที่ผมเคยกินก็ได้
ใช่ <laughs>
เพราะแต่ละที่ทำข้าวปรุงไม่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ ต้องเข้าใจนะอยู่ในอ่างแบบนี้น้ำมันเยอะ
ใช่น้ำน้ำกินได้นะคุณผู้ชมน้ำในอ่างกินได้แต่ว่าต้องต้มอ่ะ
น้ำธรรมชาติ
ครับผมน้ำธรรมชาติ แต่มันก็จะ แดงๆหน่อยนะฮะ
ไม่มีใครเยี่ยวแล้วเต็มแล้วนะ
<laughs> โอเครู้เรื่องบรรยากาศก็จะมืดๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็เป็นเพราะว่าแสงมันหมดแล้วจริงๆนะครับ
พอดีแล้วทำมันจะกินแข็งปะ
ตอนแรกก็จะคิดว่ามาถึงปุ๊บเนี่ยมองมองดูจะ ทำที่พักก่อนแต่ก็คงไม่ทันแล้วแหละผมคิดว่าอาหารสำคัญกว่านะครับตอนนี้ก็เลยทำอาหารก่อนเสร็จกินเสร็จแล้วก็ค่อยจัดการเรื่องที่ที่หลับที่นอนนะครับผม บิสมิลลาห์
ตามบายตามบาย กินข้าวกลาง
ครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้กินข้าวเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็บรรยากาศที่นี่ลมพัดเบาๆเย็นสบาย แสงจันทร์สว่างนะครับคืนนี้ฟ้าเปิดกว้างนะครับผม วันนี้เราเดินทางค่อนข้างที่จะไกลมากนะครับผมขึ้นเขาลงห้วยหานงหาน้ำกว่าจะเดินกลับมาถึงที่เขื่อนแห่งนี้ก็เล่นไปเกือบมืดเลยนะฮะ มาถึงก็เกือบเกือบ ปรุงอาหารไม่ทันเลยนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเหนื่อยมากๆนะครับผม ที่นอนของผมในคืนนี้ก็จะ นอนบนพื้นปูผ้ายางก่อไฟหนึ่งกองนะครับผมกับน้องปฏิพัฒน์ ส่วน น้องเปาแล้วก็น้องวัดนะครับผมก็นอนในเต็นท์นะครับผมเจอในวันพรุ่งนี้เช้าครับผมบ๊ายบายที่สวัสดีครับ ครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เวลาก็ เช้าแล้วนะฮะประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับผม อากาศที่นี่ตอนเช้าก็จะมีลมอ่อนๆ พัดมา ก็เย็นพอดี นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วครับผม โดยที่เราต้องไปฝั่งนู้นฝั่งข้างหลังผมอะ พายแพไป ครับผมต้องไป เราละสองคนนะฮะเราก็มาด้วยกันสี่คนยังไงก็ฝากช่องวัดเดินป่าเดินเขา
สวัสดีครับ
ด้วยด้วยนะครับคลิปของเขาน่าสนใจ เยอะเยอะอยู่นะครับผมลองลองเข้าไปดูนะฮะถ้าชอบคลิป น้องก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับผมถ้าชอบมากๆก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับ